สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี ตามปกติ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวเน้นสุด นะ ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ในขณะที่ อี พี สี่ เป็นทีเด็ดตัวเน้นทายสกอร์สูงต่ำ นะ ก็ฝากฟังกันให้ครบถ้วน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง โคโลนกับบาเยิร์น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปโคโลนกับบาเยิร์น ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอนตีสองครึ่ง บาเยิร์นต่อสองลูกลบห้า ราคาขยับไหลต่อจากลูกครึ่งควบสอง โคโลน ตอนนี้สถานการณ์ในลีกค่อนข้างย่ำแย่นะ เป็นทีมรองบ๊วยอันดับที่ สิบเจ็ด มีอยู่ หก คะแนน บาเยิร์น สถานการณ์ยังโอเคอยู่ แต่ก็ยังไม่สามารถ ยึดหัวหาดเป็นทีมนำจ่าฝูงได้ นะ เป็นรองจ่าฝูง อันดับที่สองมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ตามหลัง เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูง สอง คะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดของโคโลนเจ้าบ้านปรากฏว่าพวกเขาชนะหนึ่ง เสมอสอง แพ้สอง การลงทุนกำไรเกมเดียว นะ ขาดทุนไปสองเกมครึ่งเจ้าหนึ่งเกม ก็คือโดยรวมก็เรียกว่าพาขาดทุนอ่ะ ส่วนบาเยิร์นผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่ง เกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้ในเกมบอลถ้วยที่พวกเขาโรเตชั่นทีมจนออกแพ้ ชาบุเคน การลงทุนกำไรไปสองเกมขาดทุนไปสามเกม หักลบกลบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนลบอยู่ดีนะ แหมก็ต้องบอกว่าในแง่การลงทุนเนี่ย โคโลนก็ไม่ดี บาเยิร์นนี่ก็ไม่ดี แต่ในแง่ผลงานบาเยิร์นดูดีกว่าอยู่แล้วแหละในฐานะรองจ่าฝูง การเจอกันห้าเกมหลังสุด ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกชนะไปได้สามเกม โคโลนชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับ นี่คือภาพรวมๆของข้อมูลพื้นฐาน โคโลนกับบาเยิร์นในศึกบุนเดสลีกา ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยังคงยืนหยัดไว้เนื้อเชื่อใจบาเยิร์นมิวนิก ทีมเยือนว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบาเยิร์น มั่นใจเจ้ามั่นใจชนะแน่ ส่วนช่องเสมอและช่องเจ้าบ้านโคโลนเป็นลักษณะการปรับแบบเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ไม่กลัวเสมอครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้น สี่ต่อหนึ่ง ไม่กลัวโคโลนครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นตัวพูอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก ตัวแฮนดิแคปผมยกเอาแพงสุดมาเลยครับ จากราคาไหลต่อมาเป็นสองลูก ปรากฏว่าแม้ราคาจะโคตรแพงสองลูก แต่เจ้าทั้งห้ารายยังคงยืนหยัดอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ส่วนบอลรองโคโลนถึงจะได้รองถึงราคาสองลูก แต่เจ้าเสียงข้างมากสี่ อ่า สี่ต่อหนึ่ง ก็ยังเลือกที่ปรับราคาเพิ่มขึ้น นะ ไม่กลัวโคโลนในราคาบอลรองสองลูก เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ยังไงยังไงก็ต้องอยู่ต่อบาเยิร์นครับ นะ วางใส่ต่อบาเยิร์นครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ วางใส่ต่อบาเยิร์น ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ยังไม่ได้รับฟัง อี พี สาม และยังไม่ได้รับฟังทีเด็ด ทายสกอร์สูงต่ำ อี พี สี่ ก็รบกวนฝากติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ